โอ้โห สั่งอะไรมาเยอะเลย
สินค้าจากออนไลน์ มีปลั๊กไฟ หม้อหุงข้าว และอีกหลายอย่างเลยค่ะ
แต่เอ๊ะ สินค้าแต่ละชิ้นไม่เห็นมีมอก
จริงด้วย
รู้ไหม ถ้าเราสั่งซื้อสินค้า และได้รับสินค้าที่ไม่มีมอก สามารถแจ้งเรื่องร้องเรียนไปที่สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หรือสมอ ได้นะ
สามารถแจ้งร้องเรียนผ่านช่องทางไหนคะ
สามารถแจ้งเรื่องร้องเรียน ผ่านช่องทาง เว็บบอร์ดสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม ทัฟฟี่ฟองดู แพลตฟอร์มรับเรื่องและบริหารจัดการปัญหา Facebook QR Code ผลิตภัณฑ์ และช่องทางอื่นดังนี้ โทรศัพท์ 024306829 จดหมาย อีเมล ร้องเรียนด้วยตนเอง ระบบการจัดการเรื่องราวร้องทุกข์ ระบบรับแจ้งเรื่องร้องเรียนกลาง สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค และศูนย์ดำรงธรรม
ขอบคุณมากเลยค่ะ ต่อไปจะระมัดระวังในการเลือกซื้อสินค้า โดยตรวจสอบเครื่องหมายมอกและผู้ผลิต หรือซื้อสินค้าจากแหล่งที่มีความน่าเชื่อถือค่ะ
อย่าลืมนะคะ คิดจะซื้อสินค้า มองหามอก ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม